อีลอนเนี่ยบอกว่าเขาอยากจะสร้างรถให้เหมือน Jame Bond 0ถึง100 1.9 วินาทีมันแรงไม่พอ Tesla Roadster ตัวใหม่เนี่ยจะมาพร้อมออปชั่น SpaceX Package สวัสดีครับ ผมกับผม Blink Drive นะครับ วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับ Tesla Roadster Tesla Roadster 2 เปิดตัวในวันที่ 16 พฤศจิกาปี 2017 เปิดตัวพร้อม Tesla Semi ไงครับ โดยที่ Tesla Roadster เนี่ยถูกประกาศในงานว่า เอ้ย เดี๋ยวจะเริ่มวางขายในปี 2020 หลังจากการเปิดตัวเนี่ย 2017 เมื่อ 7 ปีที่แล้วใช่ไหม 2020 เมื่อ 4 ปีที่แล้วก็คือถัดมาอีก 3 ปีก็จะวางขายละ โดยที่อีลอนบอกว่าราคาเนี่ยจะประมาณ 200,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 7.2 ล้านบาท ซึ่งจะเป็นรถสปอร์ตที่ราคาต่ำกว่า 10 ล้านนะครับ แต่มีอัตราเร่งเทียบเท่าไฮเปอร์คาร์ ซึ่งอีลอนขิงในงานไว้ว่าอัตราเร่ง 0-100 ของ Tesla Roadster จะอยู่ที่ 1.9 วินาที เนื่องจาก Tesla Roadster จะใช้ Tri Motor ซึ่งสมัยก่อนไม่มีใครรู้จัก Tri Motor หรอกครับ เป็นมอเตอร์ 3 มอเตอร์เนาะที่เอามาใช้กับ Tesla Model S Plaid นะครับ อีลอนเปิดตัวรถไม่พอนะครับ ยังขิงต่อว่าเป้าหมายของการตั้งราคา Tesla Roadster นั้น ต้องการเปลี่ยนทัศนคติของการขับรถซุปเปอร์คาร์ว่าความรู้สึกของรถซุปเปอร์คาร์หลังจากนี้ไปอ่ะจะเหมือนรถไอน้ำแล้วโอ้โหพอขิงอย่างนั้นปุ๊บทุกคนทั้งเฮทั้งโฮเลยนะแบบเฮ้ยจะจริงเหรอแบบไม่ค่อยเชื่อนะอีลอนบอกไม่เชื่อไม่เป็นไรงั้นเอางี้แล้วกัน ใครก็ตามที่วางเงินมัดจำภายในงาน 5,000 เหรียญนะครับหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 18,000 บาท จะสามารถขึ้นไปนั่ง Tesla Roadster และให้พนักงานเหยียบ0ถึง100โชว์ให้ดูเลย แต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะ หลังจากที่คุณวางเงิน 5,000 เหรียญแล้ว ภายใน 3 วันหลังจากจบงานเนี่ย คุณจะต้องโอนยอดที่เหลืออีก 45,000 เหรียญให้เป็นครบ 50,000 เหรียญ เพราะว่าใบจองเนี่ยมันจะตกประมาณ 50,000 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 180,000 บาท เชื่อไหมว่ายูทูบเบอร์หลายคนโอ้เอาครับ มาคริสบาวก็ไป หลายคนไปหมดเลย ทุกคนเนี่ยที่ไปในงานอ่ะหลายคนอ่ะขึ้นรถเลย แล้วก็มี drag time ด้วย drag time ก็ขึ้นไปรวมรถด้วยครับ พร้อมกับให้พนักงานกดเลยครับ0ถึง100ภายใน 1.9 วินาที หน้าตาของทุกคนนี่เหวอมากเลยแบบ
Oh my God! Holy smokes! Holy
ทุกคนว้าวมากครับ ไอ้0ถึง100 1.9 วิเลยราคารถที่มันไม่ถึง 10 ล้านบาทอะเอาง่ายๆว่ามันถูกกว่า Lamborghini Aventador อีกอะแล้วมันทำอัตราเร่งอย่างนี้ได้อะโอ้โหทุกคนก็เหวอมากเลย แล้วไม่มีล้อปัดด้วยนะ ตอนออกตัวไม่ล้อปัดเลย มันเนี่ยแหละมันคือการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมยานยนต์แบบไปตลอดกาลเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อีลอนบอกว่ามันแรงไม่พออ่ะ0ถึง100 1.9 วินาทีมันแรงไม่พอแรงไม่พอ ในปี 2018 อีลอนออกมาขิงเพิ่มเติมว่า เดี๋ยวเราจะใส่ไอพ่นที่ผลิตจาก SpaceX ที่มีอยู่ใน Falcon 9 เนี่ยนะครับผมเขาเรียก Cold Thruster เดี๋ยวผมจะเจาะลึกเรื่องนี้ให้เขาเราจะใส่ไอพ่นที่อยู่ใน Dragon อยู่ใน Dragon ซึ่ง Dragon เนี่ยจะเป็นกระสวยอวกาศ จะเป็นที่ตัวอยู่บนหัวของFalcon 9 ใส่เข้าไปในรถ Tesla และจะทำให้รถเทสลาแรงขึ้นอีก เขาบอกแรงขึ้นในที่นี้เนี่ยแรงกว่า 1.9 วินาที แต่ไม่มีใครบอกตัวเลขนะว่ามันกี่วิ ก็เงียบไป แต่พอทุกคนมาคุยเรื่อง ไอพ่นผมก็เลยไปเจาะลึกข้อมูลมาให้ทุกคนนะฮะสำหรับคนที่วางแผนจะซื้อ Tesla Roadster นะ เดี๋ยวผมเจาะลึกข้อมูลมาให้นะครับ โดยที่เขาจะใส่ไอพ่นไปทั้งหมด 10 อันนะ10 อันบนรถ ลองคิดดูดิ เอาไอพ่น 10 อันไปใส่ในรถ มันจะไปใส่ได้ยังไงอ่ะ อ้าวผมขึ้นทวิตเตอร์ตรงนี้ของอีลอนขึ้นมาเลยแล้วกัน เนี่ยเขาพูดว่า will include 10 small rocket นะครับผม thruster อันนี้ผมก็ขึ้นเป็นภาษาอังกฤษให้ตรงนี้แล้วกัน แล้วผมแปลเป็นภาษาไทยให้ก็คือว่ารถยนต์ไฟฟ้า Tesla Roadster ตัวใหม่เนี่ยจะมาพร้อมออปชั่น SpaceX Package ซึ่งตัวเนี้ยจะมีการเอาไอพ่นจิ๋วๆไปแอบซ่อนตามหลืบของรถตามชิ้นส่วนของรถ แล้วเวลาเรากดปุ่มปึ้งอ่ะมันจะเหมือนไนตรัสอ่ะก็ปึ้งตุ้มเข้าไปเลยแบบมันก็จะพุ่งออกไป <laughs> ผมก็เลยแบบเฮ้ยมันได้ด้วยเหรอว่ามันกดพลศาสตร์อะไรอย่างนี้ได้เหรอ แล้วไม่พอนะอีลอนบอกว่ารูปแบบของ rocket พวกเนี้ยไม่ใช่มาช่วยในเรื่องของอัตราเร่งอย่างเดียว แต่มาช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งด้วย แล้วก็มีการทำเรื่อง driving dynamic ใหม่หมดเลย ซึ่งจะเป็นการฉีกกฎพลศาสตร์ หลักการทุกอย่างที่มีบนรถยนต์ไฟทั้งหมดบนโลกมีเลย เดี๋ยวเราขอเจาะลึกเรื่อง SpaceX Package กันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้อ่านโพสต์ Blink Drive โพสต์นี้นะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกัน อีลอนเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะสร้างรถให้เหมือน Jame Bond รถ Jame Bond ถ้าเกิดเรากลับไปดูรถของ Jame Bond 007เนาะสายลับ 007 เราจะเห็นได้ว่ารถของ Jame Bond 007 จะมีของเล่นแอบซ่อนไว้ใต้ไฟหน้าบ้าง แอบซ่อนไว้ตรงท่อไอเสียบ้าง แอบซ่อนไว้ตรงประตูด้านข้างบ้าง อย่างเช่น รถ Jame Bond บางรุ่นอย่างเงี้ยมันดำน้ำได้ submarine อย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมที่อีลอนชอบมากๆเลยมันมีนะเรื่องหนึ่งตอนที่ รถ Jame Bond เนี่ยมันทะลุโค้งไปอ่ะแล้วมันก็ลงไปทะเล แล้วจากนั้นมันก็ดำน้ำไปเลย หรือไม่ก็ไฟหน้าที่ยิงปืนได้ หรือจะเป็นระบบล่องหนก็ตาม อีลอนยังมีความคิดอยู่ว่าอยากจะสร้างรถอย่างนั้นในชีวิต ลองไปคิดดูนะครับ คนอย่างอีลอนทำอะไรเพี้ยนๆนะ อย่างเช่น รถที่เขาเปิดเป็นประตูปีกนกอะ Tesla Model X ใช่ไหมครับ นั่นได้แรงบันดาลใจมาจาก DMZ ก็คือ Back to the Future หนัง Back to the Future อะที่เป็นของเดลลอนที่มันเปิดประตูแบบด้านข้างได้อะแล้วบริษัทนั้นเจ๊งไปแล้ว ตอนที่อีลอนเอามาทำอะทุกคนก็ยังบอกเลยว่า แล้วมันจะไปรอดเหรอ เพราะว่าบริษัทก่อนหน้านั้นอะเขาเปิดประตูแบบเป็นปีกนกเนี่ยแล้วมันก็เจ๊งไป อีลอนบอกเออนะเดี๋ยวจะลองดูก็เราเอามาใส่ Tesla Model X แล้วไปรอดจริงๆนะครับ คราวนี้มาใหม่ก็คือจะทำรถให้เหมือนสายลับ Jame Bond โดยที่เอาไอพ่นเนี่ยไปแอบซ่อนตามจุดต่างๆของรถ โดยที่มีจุดที่หนึ่งที่อีลอนบอกว่าจะเอาไปซ่อนอยู่ใต้ทะเบียนรถ เรามาคุยกันนิดนึงดีกว่า ว่าอีลอนจะดัดแปลงรถยังไงนะครับกับ Tesla Roadster คันนี้ และเราพูดตรงๆว่าการดัดแปลงรถพวกนี้มันจะต้องผ่านกรมการขนส่งของอเมริกาก็คือ NHTSA ซึ่งถ้าอีลอนกล้าออกมาพูดอย่างเงี้ยก็แสดงว่าอีลอนได้ไปคุยกับ NHTSA มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะสามารถเอารถคันนี้มาขับบนท้องถนนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่งั้นมันสร้างไม่ได้หรอก แล้วยิ่งเอามาพูดด้วยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเสียชื่อเสียงบริษัทนะครับ เราจะเจาะลึกตั้งแต่อย่างแรกกันเลยนะครับของ SpaceX Package ก็คือถังเก็บนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอพ่นทั้งหมด 10 อันนี้ไม่ใช่ไอพ่นร้อนนะครับ เป็นไอพ่นเย็นเขาเรียก Cold Thruster Cold Thruster ก็คือจะเป็นไอพ่นเย็นที่ถ้าเกิดคุณเคยเห็นในชุดนักบินอวกาศอ่ะเขาจะมีปลายท่ออากาศอ่ะตามชุดนะครับ คือในอวกาศเนี่ยทุกอย่างมันมีสุญญากาศเนาะ เวลาเราจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ย เราไม่ใช่แบบหันตัวเหมือนกับตอนที่เราอยู่บนโลกมนุษย์อะแล้วก็เราใช้เท้าเนี่ยเกาะพื้นในการที่จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา มันทำอย่างนั้นไม่ได้ในบนอวกาศ บนอวกาศเวลาเราจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยเราต้องใช้ท่อแก๊สแล้วก็ยิงแก๊สออกไปปึ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนเขาเรียกไอพ่นไอตอนไอพ่นเย็น แล้วก็จะมีถังแก๊สติดอยู่ข้างหลังเรานะครับในชุดนักบิน ซึ่งไอถังแก๊สเนี่ยก็จะเก็บแก๊สไว้สำหรับยิงแก๊ส แล้วเราจะยิงแก๊สเป็นจังหวะเพื่อจะแบบบังคับซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเงี้ยครับ หลักการนี้ถูกนำมาใส่ใน Tesla Roadster ครับ จริงๆ กระสวยอวกาศหรือดาวเทียมต่างๆ ก็มีระบบนี้นะครับ รวมไปถึงกระสวยอพอลโลด้วยที่ไปลงจอดดวงจันทร์ก็ใช้ระบบนี้เหมือนกัน Cold Thruster นะครับ มันถูกใช้มานานละ แต่มันไม่เคยถูกใช้กับรถยนต์นะครับเขาเรียก Cold Gas Thruster นะครับ รถคันนี้มี Cold Gas Thruster ทั้งหมด 10 อันเนาะ ดังนั้นจะต้องมีถังเก็บ ถังเก็บหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ถังเก็บตัวนี้เขาเรียกว่า COPV นะครับ ซึ่งเป็นถังเก็บเชื้อเพลิง จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ถังเก็บเชื้อเพลิงนะ เพราะว่าอากาศที่อยู่ในถังเนี่ยก็เป็นอากาศที่ถูกปั๊มเข้ามา คิดง่ายๆเลยมันเหมือนปั๊ม มันเหมือนกับรถที่มีโช้คลมอะครับ รถที่มีโช้คลมเวลาลมหมดจากถังก็ปั๊มลมเข้าไปในถังนะฮะ ก็หลักการไม่ได้ต่างกันเลยโคถัง COPV เนี่ยมันจะเป็นถังที่มีคุณสมบัติทนทานน้ำหนักเบา เคยถูกใช้กับจรวด Falcon 9 กับกระสวยอวกาศ Dragon มา ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกใจหรอกที่อีลอนเนี่ยจะเอายืมเทคโนโลยีของ SpaceX มาใส่กับรถนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้มันไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในยานอวกาศมานานแล้วนะครับ หลักการง่ายๆก็คือมีถังลมแล้วก็มีไอพ่น แต่มันไม่ได้ทำงานเหมือนกับโช้คลม ถ้าโช้คลมเนี่ยมันค่อยๆฉีดอากาศเข้าไปที่โช้ค แต่นี่คือการปล่อยอากาศออกมาเป็นแรงอัดปึ้งเข้ามา เพื่อให้รถมันดันไปข้างหน้า ไม่ให้มันมีfriction ให้น้อยที่สุด ก็ดันออกไปข้างหน้าครับ มันมีแรงดันมากขึ้นนะครับ ขอเข้าวิชาเคมีนิดนึงแล้วกันนะครับ ในแง่ของอากาศที่อยู่บนโลกเราเนี่ยครับ ประกอบไปด้วยออกซิเจนแค่ 20%นะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยก๊าซอื่นๆ ประมาณ 0.93 0.04 นะครับ และที่เหลือเนี่ยเป็นไนโตรเจนนะครับ อันนี้คือ dry air ก็คือ air ที่เราใช้เนี่ยจะเป็น air จะมีลมไนโตรเจนประมาณ 78%อยู่ในอากาศ ซึ่งถ้าเกิดไอ้ cold thruster ต้องการไนโตรเจนจริงๆ ก็ดูดไนโตรเจนจากอากาศเข้ามา แล้วก็ทำการอาจจะมีฟิลเตอร์บางตัวที่คัดกรองไอเสียออกไปอะไรเงี้ยนะครับคราวนี้มันจะทำยังไงหรอ มันจะทำให้การขับขี่เป็นยังไงเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดเราจะ accelerate ก็คือการเร่งไปข้างหน้าเนี่ย เราก็คงกดปุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งที่มี launch control พอเราแตะคันเร่งปุ๊บเนี่ยไอพ่นมันก็ทำงานไปด้วยพร้อมกับล้อที่มันออกตัว มันก็ดันรถไปข้างหน้าแรงๆเลยใช่ไหมครับ อันนั้นเราเข้าใจ แต่ ที่ผมไม่เข้าใจตอนแรกก็คือว่ามันเข้าโค้งยังไงมันเข้าโค้งดีขึ้นยังไงไอเนี่ยสงสัยมากๆเลยนะ SpaceX Package เนี่ยก็คือว่าเวลาเราจะเข้าโค้งเนี่ยตำแหน่งการวิ่งของเราเนี่ยถ้าเราอยากจะทำเวลาที่ดีที่สุดในสนามอะเราจะต้องเข้าใกล้จุด Apex นะครับจุด Apex ก็คือจุดที่เวลาเราจะเลี้ยวขวาเนี่ยจุด Apex ก็อยู่ฝั่งเลนในสุดนะครับซึ่งจะเป็นเส้นที่ทำเวลาได้ดีที่สุดแต่เวลาเรามาแรงๆอะครับรถมันมาแรงๆอะมันไม่เข้าใกล้จุด Apex หรอกครับมันจะไปแบบจะหลุดไปนอกสนามบ้างหรือว่าเวลามันเข้าอย่างเงี้ยมันรถมันเหมือนกับมันฝืนอะถ้าเกิดโช้คไม่ดีหรือว่า เขาเรียกว่ายางไม่ดีหรือมันก็จะแบบมันจะฝืนๆออกไปอ่ะเขาเนี่ยปัญหาคือจะทำยังไงให้รถมันเข้าไปในจุด Apex นะครับคนที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับชื่อ Logic Gear ก็ทำภาพ3มิติออกมาว่า Tesla Roadster คันใหม่จะต้องมีการติดไอพ่นอยู่ข้างลำตัวรถเวลาเราอยากจะเลี้ยวขวาแล้วหักเข้าใกล้จุด Apex เราอาจจะมีปุ่มกดหรืออาจจะมีฟังก์ชันที่ให้สามารถขับเคลื่อนง่ายขึ้นตัวไอพ่น Cold Thruster จะทำการผลักรถไปทางขวาคือไอพ่นมันจะออกมาทางด้านซ้ายรถเนาะเพื่อผลักรถไปทางขวาเพื่อให้รถอ่ะมันเข้าใกล้จุด Apex มากขึ้นก็คือป้องกันการหลุดโค้งด้วยซึ่งอันนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่มันไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกผมยังไม่เคยเจอรถคันไหนที่เป็นอย่างนี้นะถ้าใครเจอคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมก็อยากจะรู้จริงๆว่ารถคันนั้นเขาใช้เทคโนโลยีอะไรยังไงบ้างขอเป็น production car นะครับไม่ใช่เป็นรถที่อยู่ในแต่ในสนามแข่งนะเพราะว่า Tesla Roadster คันเนี่ยจะถูกต้องตามกฎหมายก็คือสามารถ Street Legal เลยขับบนท้องถนนได้ปกติเลยนะครับเอาล่ะมาถึงตอนเข้าโค้งแล้วมาถึงตอนเบรกล่ะสมมุตินะเบรกเนี้ยมันเบรกแล้วแรงเบรกของล้ออย่างเดียวบางทียางมันมาได้แค่นั้นอะ friction ของยางมันก็มาได้แค่นั้นน่ะเราจะทำยังไงให้ระยะเบรกมันสั้นลงลดระยะเบรกให้มันสั้นลงก็เอาไอพ่นไปวางไว้หน้ารถไงครับแล้วก็กดปุ่มปึ้งไอพ่นก็ยิงออกมาหน้ารถมันก็ลดแรง kinetic แรงพลังจลน์ที่ดันไปด้านหน้ามันก็ถอยกลับมาด้านหลังนะครับอันนี้ก็เป็นการอธิบาย SpaceX Package คร่าวๆครับผมแล้วก็อัตราเร่งที่อีลอนเคลมไว้ในปี 2018 นั้นนะครับก็คือรถ Tesla Roadster คันนี้จะต้องมีอัตราเร่งพร้อม SpaceX Package นะครับอยู่ที่ประมาณ 1.1 วินาทีตอนนั้นนะครับผมก็มีภาพวิดีโอจำลองอยู่ตรงนี้เลยก็คือมีคนจำลองว่าถ้า0ถึง100 ภายใน 1.1 วินาทีหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับซึ่งก็ถ้าถามว่ามันทำได้ไหมช่อง Engineering Explain นะครับได้อธิบายว่ามันทำได้ครับแต่ค่า G เนี่ยมันจะสูงไปถึง 2.5G นะซึ่งคนธรรมดาขับนานๆอาจจะมีหน้ามืดวูบได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง G กันทีหลังแต่นี่ผมคุยเรื่อง SpaceX Package จบแล้วนะครับถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรยิงเข้ามาในคอมเมนต์เลยนะฮะ อันนี้ค่อนข้างจะลึกหน่อยขออภัยด้วยถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนที่มันลึกเกินไป ส่วนใครที่ไม่ว้าวก็ขออภัยด้วยจริงๆฮะเพราะว่าผมพยายามจะทำข้อมูลที่สากลบนโลกฮะเป็น production นะครับ ไม่ใช่เป็นข้อมูลที่อยู่ใน paper หรือ concept car ดังนั้นเนี่ยข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่มันจะออกมาในรถ production และจับต้องได้นะครับ มันอาจจะไม่ว้าวแหละมันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆมีเรื่องชมแล้วก็จะต้องมีเรื่องแซวนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับเทสลาผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกใจคุณแต่ผมอยากจะเสนอแง่มุมของเทสลาทุกด้านอยากให้ทุกคนเข้าใจทุกด้านว่า มันมีทั้งแง่ดีและแง่ไม่ดีเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้นะครับ แง่ดีอย่างที่ผมพูดไปเรียบร้อยแล้วก็คือเรื่อง Tesla SpaceX Package แล้วก็ Tesla Roadster เรื่องกับราคา Tesla Roadster ที่จะอยู่ในช่วงประมาณ 200,000 เหรียญ ซึ่งก็เป็นรถ Tesla ที่แพงที่สุดเท่าที่ Tesla เคยผลิตมาเลยครับ ถ้าเกิดขายราคานั้นจริงๆ แต่ถามว่าสมรรถภาพที่มันได้มามันก็คุ้มนะ performance ระดับนั้นนะครับ คุณลองคิดดูดิคุณกำตัง 8 ล้านบาทอะไปซื้อรถในท้องถนนสักคันหนึ่งมาให้ผมดูก็ได้ รถคันไหนที่จะมีอัตราเร่งอย่างเงี้ย แล้วแถมยังมีระบบ Full Self Driving ที่มันขับขี่ได้แบบฮาร์ดแวร์ 4.0 อะอารมณ์เหมือนกับที่ผมไปขับกับพี่ต้อมหรือว่ากับพี่วิวอะขับเองได้อะอ๋อมันยากมากครับกับการลงทุนแล้วเราจะได้รถคุณภาพแบบนี้มาขับ แต่ถ้าเรื่องความ luxury เรื่องช่วงล่างก็อย่างที่บอกมันก็ไม่ได้มันก็ยังสู้รถยุโรปไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะครับ เอาละมาถึงเรื่องที่ ต้องขออภัยแฟนคลับเทสลาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าก็อาจจะไม่ถูกใจนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผมจะต้องเสนอจริงๆ ก็คือเรื่อง delay ครับผม ผัดวันประกันพรุ่งแล้วกันเอาพูดง่ายๆผัดวันประกันพรุ่ง เรามาทบทวนกันหน่อยแล้วกันว่าอีลอนผัดวันประกันพรุ่งกับโปรเจกต์นี้มานานเท่าไหร่แล้วนะครับ Tesla Roadster เปิดตัวในปี 2017 ก็จริงใช่ไหมครับ แล้วอีลอนก็บอกว่าเอ้ย ปี 2018 ก็จะมี Tesla SpaceX Package ทุกคนก็เตรียมตังค์ซื้อละโหคิดดูดิ ผมเอาตังค์ 50,000 เหรียญไปวางกับคุณแล้วอ่ะคุณอ่ะเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นในตัวคุณมากเลยว่าคุณจะสามารถผลิตรถมาให้ผมภายในปี 2020 ได้ โอ้ก็คืออีก 3 ปีหลังจากปี 2017 เนาะ ปรากฏว่าพอถึงปี 2020 นะครับ ก็มีคนไปถามใน Financial Result Conference Call ซึ่งเป็นการแบบถามตอบผ่านโทรศัพท์โฟนอินอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ถามอีลอนว่า อ้าวไหนเทสลาคุณจะบอกว่าคุณจะส่งมอบ Tesla Roadster ปี 2020 นี่ อ้าว Tesla Roadster ไปไหนวะ อีลอนก็บอกว่า โอ้ มันมีปัญหาการผลิตนิดหน่อยอ่ะ มันยากอะนะ แต่ว่าเราเอางี้ละกัน เราบอกคุณง่ายๆแล้วกัน เราบอกคุณได้ไม่เยอะหรอก เราบอกคุณว่า Tesla Roadster จะผลิตที่โรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า Fremont จะใช้เวลาในการวิจัยเพื่อการผลิตหลังจากนี้ไปอีกประมาณ 12 เดือนถึง 18 เดือนหลังจากนี้ ก็คือปี 2021 จะต้องเห็นรถละ เพราะว่าถามปี 2020 ใช่ไหมครับ มาปี 2021 ก็มีคนไปถามอีลอนอีกอย่างขึ้นใน Twitter ตรงนี้เลยนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่า What happened to the Roadster? Tesla Roadster ไปไหนอะอีลอนก็บอกว่า โอ้ เราเพิ่งทำการวิจัยอะไรเสร็จภายในปีนี้ Production เดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทปีหน้าแล้วกัน ไหวไหมโอเคไหมรอได้ไหมเดี๋ยวปีหน้าปีหน้าเจอกัน และอีลอนพิมพ์ตอบในปี 2021 ต้นปีนะครับ แล้วก็เงียบไป จนมาวันที่ 1 กันยา 2021 ปลายปี อีลอนก็ออกมาบอกเองบอกว่า โอ้ผลิตปี 2022 ไม่ทันหรอก มันติดขัดหลายอย่างเลยซัพพลายเออร์ส่ง supply ไม่ทัน ช่วงนั้นโควิดด้วยนะ ช่วงนั้นโควิดเขาก็ เอาโควิดมาบวกด้วย โควิดมาผนวกกัน แล้วก็บอกว่า โอ้ย มันติดขัดเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ มันก็ไม่อยากเป็นดราม่าหรอกนะ แต่ว่าปี 2022 อ่ะมันน่าจะไม่ทัน ขอเป็นปี 2023 แล้วกัน ทุกคนก็แบบ โอ้ยอ่ะอีลอนมันก็มีงานทำเยอะแยะนะ ตอนนั้นก็ทำ SpaceX Falcon 9 ด้วย Falcon Heavy ด้วย รวมไปถึงบริษัท Boring ด้วย ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องขุดเจาะตรงลาสเวกัส แล้วก็รวมไปถึงโปรเจกต์ของ Tesla Model Y ที่ออกมาในปี 2020 นะช่วงนั้นปี Tesla Model Y ออกแล้วนะครับ ปี 2020 2021 ก็ยังดีนะที่ไม่รอให้ถึงปี 2022 ก็พูดนะครับเขาพูดในปี 2021 ทำให้คนที่เขารออยู่ก็รู้สึกว่าต้องรอต่อไปนะครับ มาในถึงในปี 2023 ในเดือนพฤษภาปี 2023 ซึ่งมันก็เป็นกลางปีพอดีนะฮะที่เคยสัญญาไว้ว่าจะออก Tesla Roadster ปี 2023 ก็ปีที่แล้วครับ เดือนพฤษภาปี 2023 ปีที่แล้ว อีลอนก็ออกมาแถลงใน Shareholder Meeting เพราะมีคนไปถามอีก เออผลิต Roadster ไม่ทันจริง ๆ ปีนี้โหมันตึงไปหมดเลยนะ มันตึงมือ ซึ่งปี 2023 เนี่ยเป็นปีที่ Tesla โฟกัสการผลิตไปที่ Tesla Cybertruck อีลอนก็เลยแบบเออใช้เทคนิคนี้เลยบอกว่า โอ้ยเดี๋ยวเราต้องผลิต Tesla Cybertruck ซึ่งโอ้เราต้องย้ายวิศวกรไปช่วยเขาผลิตเยอะ ดังนั้นเนี่ย ปี 2023 เป็นปีของ Tesla Cybertruck ละกัน ทุกคนก็เลยแบบ โอเค shareholder เขาก็เลยแบบ มีเหตุผลมีเหตุผลก็รอต่อไปจนปี 2024 พอมาถึงในปี 2024 ก็คือปีนี้นะครับ วันที่ 27 กุมภาปี 2024 อีลอนก็ออกมาบอกว่า Tesla Roadster ตอนเนี้ยเราดีไซน์จบแล้วนะ แล้วมันจะเป็นรถที่ไม่เคยมีใครสร้างมาก่อนบนโลกนี้ คือเป็นรถที่แบบ the best ที่สุดที่อีลอนเคยพูดเลย และมันจะวางขายปีหน้า ทุกคนก็เลยอ้าว ไหนบอกคุณจะขายปี 2024 นี่ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อีลอนก็เอาสเปคออกมาแง้มๆออกมาว่า เออสเปคที่เราเคยพูดกันอ่ะมันคลาดเคลื่อนนิดนึงนะ0ถึง60 ไมล์ per hour อ่ะที่เราเคยคุยกันไว้อ่ะที่ 1.1 วินาที ผมขออภัยด้วย มันช้าไป ขอเป็นเนี่ย0ถึง60 ไมล์ per hour อ่ะต่ำกว่า 1 วินาทีเลยแล้วกัน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ค่อยน่าสนใจไม่ว้าวเขาบอกเรื่องไม่ว้าวนะครับเขาพูดเลยว่า this is the least interesting part ก็คือเรื่องนี้ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ ก็โอเค ทุกคนก็แบบเหรอ ไม่ว้าวเหรอ รถซุปเปอร์คาร์ทุกคันบนโลกอ่ะไม่มีใครทำได้เลย hypercar ก็ทำไม่ได้ มันไม่มีรถ production car คันไหนทำได้เลยครับ ก็ประมาณนั้น อันนี้ก็คือสิ่งที่อีลอนตอบนะครับ เขาก็จะบอกว่า production เนี่ยมันเป็นการผลิตที่ค่อนข้างซับซ้อนมาก เนื่องจากมันซับซ้อนเนาะมันก็ต้องใช้เวลาผลิตนาน ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะส่งมอบภายในปีหน้าก็คือปี 2025 แล้วก็มันจะมีเขาเรียกกิมมิคหลาย ๆ ตัวเป็น Easter egg ที่อีลอนซ่อนไว้ในรถคันนี้ ซึ่งเขาบอกว่าตอนที่ส่งมอบแล้วทุกคนจะว้าวกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะว้าวหรือเปล่านะเขาเรียกว่า mind blowing mind blowing ก็คือเห็นแล้วแบบโอ้ ว้าวอย่างนี้เลยมันก็จะว้าวอย่างนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับ โดยที่อีลอนก็พูดนะว่าจะไม่มีรถคันไหนออกแบบได้แบบนี้อีกแล้ว แล้วคุณยังเรียกว่ามันว่ารถยนต์อยู่ด้วยอ่ะมาเปิดสเปคกันนิดนึงแล้วกันเกี่ยวกับ Tesla Roadster 2 ที่อีลอนพูดไว้นะครับ Tesla Roadster 2 จะมีอยู่ 2 ประเภทที่จะเข้ามาก็คือ Tesla Roadster ธรรมดากับ Tesla Roadster ที่มาพร้อมกับ SpaceX Package ซึ่งจะเป็นรถ Production Car ที่เร็วที่สุดในโลก ที่มีอัตราเร่งที่เร็วที่สุดในโลก แล้วผมเชื่อว่าจะเป็นอัตราเร่ง0ถึง200 กิโลเมตรที่เร็วที่สุดในโลกด้วย เพราะว่า Tesla Model S Plaid ใช้โรโตคาร์บอนเนาะซึ่งทำให้อัตราเร่งของเขาเนี่ยสูสีกับ Aventador เลย รู้สึกจะแซง Aventador ด้วยซ้ำแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดแบบบุกตินะครับ มันอัตราเร่งมันยังไปถึงบุกติไม่ได้นะ หมายถึง0ถึง300 นะครับ ผมไม่ได้หมายถึง0ถึง100 นะ ถ้า0ถึง100อ่ะมันชนะ Lamborghini ทั้งตารางอยู่แล้วนะครับ ของ Tesla Model S Plaid นะครับอ่ะประมาณนี้ครับ มาคุยกันเรื่องรถ production ที่มีอัตราเร่ง 0 ถึง 60 ไมล์ละกัน 0 ถึง 60 ไมล์ per hour ที่เร็วที่สุดในโลก เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยเวลาเขาวัดอัตราเร่งเนี่ยเขาจะวัดอัตราเร่ง 0 ถึง 60 ไมล์ per hour แต่ที่ไทยเนี่ยจะเป็น0ถึง100 จริงๆ ที่ยุโรปมันก็0ถึง100 นะครับ บางประเทศที่เขาใช้กิโลเมตรเป็นหลัก อ่ะ มาคุยกันดีกว่า Production Car ที่มีอัตราเร่ง 0 ถึง 60 ไมล์ per hour เร็วที่สุดในโลกได้แก่ 1 Dodge Challenger ST SRT Demon 170 คันนี้เนี่ยมันจะมีกุญแจอยู่ 2 ตัวด้วยนะ ถ้าเกิดคุณได้ขับแล้วอ่ะ มันจะมีกุญแจเขาเรียก red key กับ gray key ซึ่งถ้าคุณไม่มีกุญแจ red key อ่ะคุณจะไม่สามารถเอาอัตราเร่งนั้นออกมาได้ <laughs> ซึ่งผมก็งงเหมือนกัน เออ เฮ้ย ดีเว้ย เหมือนกับมี parent mode ในรถอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดคุณไม่ใช่เจ้าของรถตัวจริงอ่ะ คุณจะไม่สามารถกด boost พลังของรถได้อ่ะ ซึ่ง Dodge Challenger ตัวเนี้ยมันจะมีระบบนั้น โดยที่ว่าถ้าเกิดปลดล็อกทุกอย่างแล้วอ่ะ อัตราเร่งของ Dodge Challenger คันเนี่ย0ถึง96 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ จะอยู่ภายใน 1.6 วินาที 1.6 วินาทีนี่คือแบบโอ้แรง G แบบกระชากโหดร้ายมากเลยอ่ะ ผมว่ามากกว่า 2G แล้วล่ะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Aspark O ซึ่ง Aspark O นี่ผมว่ามันซื้อกันไม่ได้หรอก มันเป็นรถ super hypercar ไปแล้วอ่ะ มันแพงมากเลยอ่ะ คันหนึ่งประมาณ 2.9 ล้านยูโรครับ ตีเป็นตังไทยก็ประมาณ 100 ล้านบาทนะครับ ถัดมาอีกคันนึงแล้วกัน ผมขอแถมเป็นคันสุดท้ายก็คือ Rimac Nevera Rimac Nevera นะครับ0ถึง100 อยู่ที่ 1.85 วินาที เป็นรถยนต์ไฟฟ้า Production Car ที่เร็วที่สุดในโลกตอนนี้ แต่เดี๋ยวก่อน อีลอนบอกว่าต่ำกว่า 1 วินาทีอะ Rimac กำลังจะถูกแย่งชิงแล้วนะครับ Rimac เป็นรถ Production Car ที่เร็วที่สุดในโลก และราคาครับจะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2.2 ล้านเหรียญสหรัฐครับ แล้วก็มีตังค์ซื้ออย่างเดียวไม่ได้นะครับ จะต้องมี connection ด้วย เพราะว่ารถมันผลิตมาจำนวนจำกัด ไม่ได้ผลิตเยอะขนาดนั้น 2.2 ล้านเหรียญสหรัฐ ตีเป็นตังไทยก็ตกประมาณ 80 ล้านบาทครับ มันเป็นรถที่มันหาซื้อกันไม่ได้ พูดง่ายๆอัตราเร่งอย่างเงี้ย มันหาซื้อกันไม่ได้ในท้องตลาด Tesla Roadster มาคันละไม่เกิน 10 ล้านบาทนะครับ ทุกคนลองคิดดูแล้วกันว่าชาวอเมริกาจะขับอะไรอะสำหรับคนที่แบบอยากจะได้แต่ความแรงอะไม่ได้อยากจะได้ความเท่อะไรขนาดนั้น แต่มันก็เท่นะ Tesla Roadster ก็คงจะเลือก Tesla Roadster มาก่อนเป็น choice แรก เหมือนกันตอนที่ Tesla Model S Plaid ออก ทุกคนก็แห่กันไปซื้อเพราะอยากจะลองจริงๆว่ารถสี่ประตูบ้านๆอย่างเงี้ยมันจะวิ่งได้ 2.1 วิหรอ แล้วมันก็วิ่งได้ 2.1 วิจริงๆนะครับ อ้าวมาถึงอีกอันนึงดีกว่า ผมขอแถมนิดนึง ผมขอแถมนิดนึง จริงๆ มันก็มีนะ รถ EV ที่มีอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรที่ต่ำกว่า 1 วินาที แต่มันไม่ใช่ Production Car หน้าตามันจะเหมือนกับคล้ายๆ Formula 1 นะครับ โดยคันเนี้ยจะเป็น New World Record เลย ไม่เคยมีรถคันไหนทำได้มาก่อน ถ้าเป็นรถ 4 ล้อแล้วก็หน้าตาแบบนี้นะครับ โดยที่รถคันนี้จะทำ0ถึง100 ได้ภายใน 0.9 วินาที ต่ำกว่า 1 วิอ่ะ ต่ำกว่า 1 วิ ได้เป็น New World Record รถคันนี้มีนามว่า Maiden WR จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับผม ก็ทีมนี้ก็ทำ record แต่ว่ารถคันนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นรถแข่งหรือเป็นรถ production car ที่ขับไปซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้นะครับ มันเป็นรถที่ออกแบบมาให้วิ่ง drag โดยเฉพาะเลย โดยที่คนขับรถคันเนี้ยก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ เนื่องจากเขาต้องการลดน้ำหนักให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็คงต้องเอาผู้หญิงมาขับนะฮะ เพราะมันก็ตัวเล็กดี จริงๆผู้ชายก็มีแต่ว่าเขาเลือกเป็นผู้หญิงแทนนะครับ โดยรถคันนี้ไม่ใช่ production car ดังนั้นเนี่ยเอามาใช้ในสมการไม่ได้ว่าเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลก ที่เป็น production car แต่เป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกได้ โดยที่เอาคำว่า production car ออกไป เรื่องสุดท้ายแถมให้แล้วกัน นี่คือพยายามจะแถมให้เยอะที่สุดนะ ข้อมูลนะ อาจจะยาวหน่อยคลิปนี้ ก็คือมนุษย์กับแรง G แล้วกัน มนุษย์ vs แรง G ผมขอเอาตารางรถมาเทียบกันตรงนี้เลยแล้วกัน คนอเมริกาเนี่ยชอบเทียบ Prius มาก <laughs> คือเขาจะเอารถ Prius เป็นรถสารตั้งต้น เนื่องจาก Prius จะเป็นรถไฮบริดเนาะ แต่ว่าเป็นรถที่มีอัตราเร่งที่ค่อนข้างจะเต่ามาก เขาก็เลยจะเอา Prius มาตั้งไว้ก่อน นี่ผมไปเอาตารางมาจากใน Reddit นะ ก็เขาจะบอกว่า Toyota Prius เนี่ย0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาประมาณ 11 วินาที 11 วินาทีจะให้แรง G ทั้งหมด 0.29 G นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นTesla Model 3 Standard Range Plus ตอนถ้าเกิดเรามีอัตราเร่ง0ถึง100 ภายใน 5.3 วินาทีอะแรง G จะขยับขึ้นมาจาก 0.29 ที่ได้ 10 11 วิเนาะมาที่ 0.54 เพิ่มมาเท่าตัวนะครับ ถัดมาอีกนิดนึง Tesla Model 3 Performance 0ถึง100 เนี่ย ถ้ามันวิ่งได้ประมาณ 3.22 วินาที แรง G-force จะขึ้นมาเป็น 0.88 G ผมเคยไปนั่ง Model 3 Performance ผมเคยเหยียบ Model 3 Performance มันไม่ได้แบบ เฮ้ย ว้าว แบบหลังติดเบาะอะไรอย่างนี้เลยนะ ไม่เหวอนะ แต่ตอนที่ผมไปเหยียบ Rivian R1T อ่ะมันต่ำกว่า 3 วิอ่ะถ้ามันทะลุกำแพง 3 วิเมื่อไหร่อ่ะคือหน้าผมจะเหวอเลยมันจะร้องดังมาก <laughs> เพราะว่า0จุดพอมันต่ำกว่ากำแพง 3 วิเมื่อไหร่อ่ะมันคือแรง G ละ ก็มาถึง Tesla Model S Plaid ที่ไปลองกับพี่ต้อมกันมานะครับ ตอนไปลอง Tesla Model S Plaid กับพี่ต้อมนะครับ0ถึง100 กิโลเมตร ผมกดกันได้อยู่ประมาณ 2.5 วินาที คือร้องตัวเฮียเต็มรถ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ร้องตัวเฮียเต็มรถเลย คือมันแรง G มันอยู่ที่ประมาณ 1.2 ถึง 1.4 ที่เราวัดกันได้ประมาณ 1.2 ถึง 1.4 G นะครับ
พี่นับเลย
3 2 1โอ้ยเฮ้ย
เออ ไม่ไหวแล้ว
กลับบ้านแล้วไม่ไหว
กี่รอบวะเนี่ย
อยู่ทันแล้วตรงไหนวะ
สี่รอบ
เฮ้ย 2.47เฮีย
เฮ้ย 2.47 เฮ้ย 2.47 ซึ่งผมเหยียบไปทั้งหมดจำได้ว่าอยู่กับพี่ต้อมผมเหยียบไปทั้งหมด 23 รอบเนี่ยพี่ต้อมไอมอสนะ 23 รอบมั้งรวมๆกันทั้งวันน่ะคอมแข็งมากเลยอ่ะแล้วเลือดมันไปอยู่ตรงหัวคือไม่อยากขับรถ Tesla Model S Plaid อีกแล้ว คือไม่อยากทำอะไรกับรถคันนี้อีกแล้ว มันแบบ มันหูอื้อมันเบลอหมดเลยอ่ะเนี่ยคือแรง G ที่ทำร้าย มันไม่ใช่ทำร้ายร่างกายคนหรอก เรายังไม่ชินกับมันนะครับ แต่ผมบอกว่าเราไม่ใช่สายแรง G อะไรขนาดนั้นเรา I'm not a G monster เราไม่ใช่คนที่แบบบ้าคลั่งเรื่อง G นะฮะ ก็เลยแบบมองว่า ได้ทดสอบอะโอเค แต่ถ้าจะขับในชีวิตจริงก็คงไม่มีใครขับอย่างนั้นหรอกครับ ยกเว้นขับในสนามเนาะ ถัดมาอีกอันหนึ่ง Tesla Roadster 0ถึง100 ถ้าเขาบอกนะ ผมพยายามจะตี worst case scenario เขาบอกว่าต่ำกว่า 1 วิ แต่เราใส่เป็น 0.99 วิแล้วกัน ใช่ไหม เพราะว่าต่ำกว่า 1 วิ 0.99 วิมันก็ต่ำกว่า 1 วิ เราเอาเป็น worst case scenario ก็คือเป็นเคสที่แย่ที่สุด 0.99 วินาที แรง G จะอยู่ที่ 2.86G ครับ แรง G อยู่ที่ 2.86G นี่มันเท่าตัวของ Tesla Model S Plaid เลยนะครับ โอ้ ผมไม่อยากจะคิดเลยว่ากระดูกคอผมหรือว่าไอ้ซี่โครงผมมันจะเป็นยังไงอ่ะ เพราะตอนที่เราเหยียบ 2.3 วินาทีนี่คือแบบหัวฟาดเบาะเลยนะ ขนาดหัววางกับเบาะไว้แล้วอ่ะ แต่มันก็เหมือนกับอาการเหมือนกับหลัง เบาะมันฟาดไปทั้งตัวเลยอ่ะ อันนี้คือ 1G กว่านะครับ มนุษย์จะทนทางแรง G เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ได้ถึง 4G โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ไม่มีปัญหาเรื่องหัวใจไม่มีอะไรเลย จะถึง 4G ไปถึงจนถึง 6G อันนี้คือมนุษย์ธรรมดาที่ไม่ต้องใส่ G suit G suit ก็คือจะเป็นกางเกงที่มันรัดขาครับ แล้วมันจะรัดเพื่อไม่ให้เลือดมันไหลไปที่ขามาก เวลาใช้งานมันก็แบบเลือดมันจะบีบไปที่หัวใจนะครับ ซึ่ง0ถึง100 ภายใน 1 วินาทีเนี่ย แรง G จะอยู่ที่ประมาณ 2.7 ถึง 2.8G มันโอเคอยู่ละ driver ไม่มีการน็อกกลางอากาศแน่นอน ยกเว้นคนที่มีปัญหาโรคหัวใจ หรือเป็นปัญหาโรคความดันก็อย่าไปลองนะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงต่อสุขภาพร่างกายมากๆเลย แต่ก็อย่างที่ฝรั่งพูด ฝรั่งก็บอกว่าถ้าต่ำกว่า 4G ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่า roller coaster ที่เล่นกันอยู่ก็ 6.3G ครับ roller coaster ในอเมริกานะครับ ให้แรง G อยู่ที่ประมาณ 6.3G มันไม่ได้ขับเร็วกว่า Tesla Roadster นะ แต่มันมีจังหวะบางจังหวะที่มันเหวี่ยงแรงๆอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะแรง G มันจะอยู่ที่ 6.3G เขาวัดกันมาแล้ว หรือไม่ก็ถ้าใครเคยไปดิสนีย์นะครับดิสนีย์ก็จะมีดิสนีย์แลนด์เนาะก็จะมีRock and Roll Coaster ถ้าใครเคยเล่นตัวนั้นก็จะรู้ว่าแรง G 5G เป็นยังไง เพราะตัวนั้นคือแรง G ประมาณระดับ 5G ถ้าบอกผมเลยฮะผมชอบรีวิวรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่อง G ผมไม่ขอรีวิวแล้วกัน <laughs> ให้คนอื่นเข้าไปรีวิวแล้วกันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิป Tesla Roadster ใครมีคำถามอะไรก็ยิงกันเข้ามาได้ แล้วถ้าเกิดวันไหนเขาเอารถออกมาวางขายจริง ๆ แล้ว แล้วถ้ามันมีเปิดให้เช่า เดี๋ยวผมจะไปเช่ามาแล้วทดลองขับให้ทุกคนดูนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Blink Drive ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์กลางปีนี้ อาจจะไปลองทดลองขับรถยนต์ไฟฟ้าในอเมริกาสักรุ่นหนึ่งที่ยังไม่เคยมีใครในไทยมารีวิวมาก่อน เดี๋ยวรอชมนะครับ กลางปีนี้เดี๋ยวผมไปลองขับแน่นอนครับในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย